เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีตีแกวด
สำหรับคมบันเทิงวันนี้นะฮะขอไม่ตกเทรนพาไปทำความรู้จักกับเพลงดังใน TikTok ที่นาทีนี้ บอกเลยว่าเพลงนี้ดังมากๆเลยทีเดียวกับเพลงลูกทุ่งติดหู แถมคนบันเทิงต่างๆนะฮะร่วมเต้นกันอย่างฮือฮาเลย ไม่เว้นแต่นางเอกดังอย่างเบลล่าราณีครับ โดยเพลงนี้มีชื่อว่าเสียงนกกรงหัวจุกนั่นเองครับ เพลงนี้มีที่มาอย่างไรไปติดตามกันเลยดีกว่าฮะ สำหรับเพลงเสียงนกกรงหัวจุกนั้นนะครับขับร้องโดยศิลปินชาวใต้ครับที่มีชื่อว่าควั่นภูคาครับที่เป็นศิลปินชาวสงขลาฮะเป็นศิลปินรุ่นใหญ่ ซึ่งยังไม่สังกัดค่ายใดๆครับมีความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงและก็แต่งเพลงด้วย อัลบั้มชุดแรกก็คือเพลงนกกรงหัวจุกครับอัลบั้มนี้นั้นนะฮะมีสิบเพลงฮิตด้วยกันครับที่หลายคนบอกว่าเป็นเพลงคุณภาพและก็มาตรฐานฮะสำหรับเพลงนกกรงหัวจุกนั้นนะครับมีความแปลกโดยที่การนำเสียงร้องของนกกรงหัวจุกจริงๆนั้นมาใส่เป็นเนื้อเพลงก่อนเข้าดนตรีและก็ตามด้วยเสียงร้องของนายควั่นภูคานั่นเองครับซึ่งขึ้นต้นเพลงด้วยคำร้องที่ว่าเสียงนกกรงหัวจุกมันริกจอกควิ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 กจอกควิกจอกควิกกุลิติแกวดเสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของครับซึ่งเพลงที่สองก็คือเพลงคนระโนดฮะเพลงนี้เนี่ยบอกถึงความเป็นคนระโนดซึ่งระโนดนั้นเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสงขลานั่นเองฮะแล้วก็เพลงที่สามครับชื่อเพลงว่ากราบเท้าแม่ฮะสำหรับเพลงนี้เนี่ยผู้ประพันธ์บอกครับว่าเป็นทำนองเพลงลูกทุ่งอย่างแท้จริงเลยและก็อยากให้ทุกคนนั้นได้ฟังและก็ร้องตามกันได้ครับเพื่อเป็นการรำลึกถึงบุญคุณของคุณแม่นั่นเองครับ และสำหรับเพลงนกกรงหัวจุกนั้นนะฮะด้วยความโดดเด่นของเนื้อเพลงครับจึงถูกนำมาเล่น cover กันให้เห็นในแอปพลิเคชันดังอย่าง TikTok ครับขณะที่ว่านางเอกสาวอย่างเบลล่าราณีนั้นนะฮะก็ cover เพลงนี้ด้วยนะครับด้วยหน้าตาที่นิ่งเฉยกับท่าทางที่เหมือนนกนั้นกำลังจะบินอยู่นั่นเองฮะลองไปชมกันดีกว่าครับ
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีตีแกวดเสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ
ซึ่งถ้าหากว่าใครนั้นไม่อยากตกเทรนนะฮะก็สามารถไป cover กันได้นะครับเพราะว่าเพลงนี้นั้นนอกจากเสียง original แล้วนะฮะยังมีเวอร์ชัน dance อีกด้วยนะครับเสียงนกกรงหัวจุกมันริก ขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ